เมื่อเอ่ยถึงทีมเชียร์ลีดเดอร์ประเภทปอมปอมเชียร์แล้วล่ะก็ที่แรกๆที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงก็คือทีมเชียร์ลีดเดอร์ของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตแน่นอนค่ะเพราะเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์อีกทีมหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยมาครองเพื่อเป็นเครื่องการันตีความเก่งกาจได้หลายต่อหลายครั้งทีเดียวค่ะวันนี้รายการบัณฑิตไทยจึงขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการเต้นเชียร์ลีดเดอร์ประเภทปอมปอมเชียร์ของน้องๆชมรมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะว่าเขามีวิธีการฝึกซ้อมและมีวิธีการดูแลตัวเองและเพื่อนร่วมทีมอย่างไรจึงสามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จทั้งในระดับประเทศและระดับโลกได้ค่ะ
จริง ๆ แล้วปอมปอมเชียร์เนี่ยจะเรียกว่าเชียร์ลีดดิ้ง ซึ่งเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจะมีทั้งการต่อตัวการเต้นการยิมนาสติกเข้ามารวมด้วย แต่ว่าปอมปอมเชียร์ในประเทศไทยก็คือการใช้พู่ประกอบในการเต้นนะคะก็คือในสมัยก่อนก็คือการเต้นเราใช้พู่ประกอบด้วย แล้วก็เลยจะเรียกรวมๆกันว่าเรียกว่าปอมปอมเชียร์ชมรมเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย เขาไม่ได้เป็นแค่ชมรมกีฬาอย่างเดียว แต่ว่าเขามีการแบ่งหน้าที่การทำงานทางประธานชมรม เหรัญญิกอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบทุกสิ่งทุกอย่างคือการทำงานหมด ก็เหมือนการสอนการทำงานเป็นในตัวเลย ใครจบมาก็คือการมีประสิทธิภาพในการทำงานอะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้ร่างกายแข็งแรงไม่ติดยาเสพติดอะไรอย่างงี้ แล้วก็เล่นกีฬาแบบ ที่เราต้องการ
Basic เป็นสิ่งสำคัญในการ เล่นกีฬาประเภทนี้เชียร์ลีดดิ้งเพราะว่าถ้าเด็กไม่มี basic ในการต่อตัวในการคิดท่าต่างๆ จะทำให้เกิดอันตรายได้ง่าย ฉะนั้นเราต้องมาทำ basic ทุกอย่าง เช่นการติดอกสุดมือภาษาไทยเลยก็คือติดอกสุดมือครับเนี่ยเราก็จะต้องทำการ warm ส่วนด้านนี้ ทีมเราชมรมเชียร์ลีดเดอร์ของเรานี้คือจะมีจุดพิเศษเลยคือทางด้านยิมนาสติกใช่เป็นสิ่งที่ เป็นจุดขายของพวกเราเลย ต้องบอกก่อนว่าเป็นนักกีฬายังไงเราก็ต้อง วางแผนให้ดีในทางด้านนี้คือเราต้อง เน้นทั้งเรื่องเรียนและในเรื่องกิจกรรมด้วยเราอย่าไปมุ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
พวกพี่ๆก็จะช่วยกันสอนว่าคุณจะทำตัวยังไงเรียนกับอาจารย์คนนี้ต้องทำงานยังไงบ้าง ต้องวางตัวยังไงบ้างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ผลเสียที่เราจะต้องมาอยู่ร่วมกันแล้วจะมีปัญหาเนี่ยกลายกลับเป็นผลดีมากยิ่งขึ้น เพราะทำให้เราแบบแน่นแฟ้นแล้วก็รักกันมากขึ้นค่ะ
เรื่องราวที่น่าสนใจของชมรมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยรังสิตยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในคราวหน้าเราจะไปติดตามดูผลงานของน้องๆ ตลอดจนความประทับใจ และสิ่งที่เขาได้รับจากการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในชมรมเชียร์ลีดเดอร์กันค่ะ จากความตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเคร่งครัด บวกกับความอดทน มีระเบียบวินัยต่อตนเอง และรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่น้องๆชมรมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยรังสิตมี จึงทำให้น้องๆเหล่านี้สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง มหาวิทยาลัยและประเทศชาติได้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับผลงานของชมรมเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็จะมีที่เด่นๆนะครับ จะมีปี 2003
คือรางวัลชนะเลิศ Seacon Square Cheerleader แห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ตามด้วย BCA ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ประเทศอังกฤษค่ะ ได้รางวัลมาทั้งหมด 5 รางวัล แล้วก็รางวัลที่ใหญ่ที่สุดที่เราได้รับคือ Grand
ถ้วยแกรนด์แชมเปี้ยนครับ
คือรางวัลคะแนนรวมสูงสุดทั้งการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่เราภูมิใจที่สุดว่าเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปประจำปี แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็ตามด้วยปี 2004 นะครับ ที่เพิ่งผ่านมานี้ก็คือรางวัลชนะเลิศ To be number one ปี 2004 ชิงถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระราชินีนาถนะครับ
การแข่งขันที่มหาลัยเราเพิ่งจัดไปล่าสุดก็เป็นการแข่งขันที่มหาลัยเราจัดเองคือรังสิต University Cheerleading Competition 2005 ค่ะ
สำหรับ high school นะครับ ระดับมัธยม ซึ่งพวกเราเป็นผู้จัดเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก
ซึ่งของรังสิต University พวกเราก็เป็นคนบริหารงานกันเอง คือจัดงานต่างๆ ด้วยตัวพวกเราเองก็เหมือนกับฝึก่ทำงานจริงไปด้วยค่ะ
ใช
หลายๆคนจะคิดว่าเราเป็นนักกีฬาแล้วก็มีหน้าที่ซ้อมแล้วก็แข่งอ่ย่างเดียว
ไม่ ใช
แต่จริงๆแล้วชมรมของเราทำงานกันเป็นองค์กรนะคะ พี่ๆรุ่นเก่าๆก็จะสอนให้พวกเราทำงานว่าต้องทำยังไง ฝึกการทำงานร่วมกัน
ใช่
รวมทั้งการซ้อมก็เหมือนกับการทำงานเป็นทีม ต้องมีความสามัคคีความไว้ใจซึ่งกันและกันด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ
การแข่งขัน BCA ที่ประเทศอังกฤษที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่สุด แล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นเหมือนกับเป็นจุดสูงสุด แล้วก็เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเรา เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดที่เราได้ไปแข่งต่างประเทศ ซึ่งเป็น
ทีมแรก
กีฬาสากลใช่ เป็นกีฬาที่เป็นสากล
เป็น
แล้วเราก็ได้ไปแข่งในประเทศที่เป็นสากล
ใช่
แล้วก็หวังว่าต่อไปเราอาจจะมีโอกาสได้ไปประเทศอื่นๆ ชิงแชมป์อื่นๆอีก
การเล่นกีฬานอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมทีม ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการนำพาพวกเขาเหล่านี้ไปสู่จุดหมายที่หวังไว้นั่นเองค่ะ